ต้องมันตัวเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นรูปผู้ชายต้องกล้า อยากมีตำแหน่งในมือ เรียวแรงโรยรา ร่างกายไม่ไหวต้องต้องอาศัย ดมยา มีคู่นอนอ่อนกว่าต้องหายา บำรุง ผมได้เมียเด็กตามสเปค ต้องการ แต่น่า รำคาญเพราะมีพวกมันคอยจ้อง หนุ่มๆอิจฉามันจ้องจะมา ริมรอง อย่ามัวไปเมานั่งกินเรา ยาดอง ถ้าเพอเรอไม่สอดส่องเดี๋ยวพวกแม่มองฟ้าไป มีเมียเด็ก ต้องมันตรวจเช็คใครโทรมา อย่าเอาหูไปนะและอย่าเอาตาไปไร จบแล้วเราไม่ได้แล้ว